สวัสดีค่ะทุกคนนัตตี้นะคะ ตอนนี้ตี้ก็จะพาทุกคนมาพบกับระบบเสียงในรถฮอตฮิตที่สุดคันหนึ่งค่ะ กับรถ Toyota Hilux Champ ค่ะ คันนี้มีอะไรตามตี้มาดูกันเลยค่ะสำหรับรถ Toyota Hilux Champ นะคะ ต้องบอกว่าพื้นที่ภายในเนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งในการอัปเกรดระบบความบันเทิงเยอะมากมายนะคะ ก็เราก็พยายามจะจัดสรรเพื่อที่จะติดตั้งระบบชุดเครื่องเสียงเนี่ยให้ตอบโจทย์คุณลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านเนี้ก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงด้วยค่ะ แล้วก็คันนี้จัดเต็มมากเลย ค่อยๆ มาเริ่มดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือคุณลูกค้าเนี่ยอัปเกรดในส่วนของหน้าจอค่ะทุกคนตัวนี้เนี่ยใช้เป็น Alpine ขนาด 9 นิ้วเลยนะคะ ติดตั้งไว้ที่บริเวณคอนโซลด้านบนตรงนี้ค่ะ ตัวเครื่องเขาเนี่ยจะมีขนาดแค่ 1 ดิน แล้วก็เป็นตัวจอ pop up ออกมาขนาด 9 นิ้วใหญ่เต็มๆตาสามารถมองได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto ก็ได้ Apple CarPlay ก็ได้นะคะ ใครที่แบบต้องการจะดู YouTube หรือว่าแบบใช้งาน Google Map เนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ถัดมาในเรื่องของระบบชุดเครื่องเสียงนะคะ ถึงแม้ว่ารถรุ่นนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ในการติดตั้งค่อนข้างน้อย แต่ว่าก็ติดตั้งเป็นระบบ bi-amp sub 2ดอกได้เลยนะคะสำหรับแอมตัวแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นแอมที่มีขนาดเล็กนะคะ เป็นของ Prism รุ่น MS 8.6 DSP สำหรับตำแหน่งในการติดตั้งตัวแอม DSP ตัวนี้นะคะ เราก็จะติดตั้งไว้ที่บริเวณใต้เบาะค่ะ แล้วก็ออกแบบกล่องครอบให้ดูสวยงามด้วยค่ะ ก็คือตำแหน่งนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วจะมีเบาะตั้งไว้ด้านบนอีกทีนึง ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่มองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเราก็ออกแบบติดตั้งให้ดูสวยงามค่ะ เจ้า แอม DSP ตัวนี้เนี่ยคือทำหน้าที่ขยายลำโพงคู่หน้าคู่หลังแล้วก็ซับด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตัว DSP ในตัวด้วย ก็คือสามารถปรับจูนความถี่เสียงให้บรรยากาศในการฟังในรถของเราเนี่ยเหมือนเราเข้าไปฟังในคอนเสิร์ตจริง ๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาตัวนี้อย่างที่บอกว่าจะขยายลำโพงกลางแหลมแยกชิ้น 2 คู่นะคะ ก็คือทั้ง 2 คู่เนี่ยเราจะติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตูบานละ 1 คู่หรือว่า 2 ดอกค่ะ ก็คือตำแหน่งนี้เลย ที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยต้องบอกว่าตำแหน่งนี้ไม่ได้เป็นตำแหน่งเดิมที่รถเขาให้มานะคะตำแหน่งเดิมในการติดตั้งตัวลำโพงนะคะ ก็คือจะเป็นในบริเวณตำแหน่งแดชบอร์ดด้านบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดตั้งได้ลำโพงที่มีขนาดเล็ก แต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยต้องการติดตั้งลำโพงที่แบบสามารถถ่ายทอดเสียงได้เคลียร์แล้วก็เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ฟังเพลงได้หลากหลายแนวด้วย แล้วก็เลยแนะนำคุณลูกค้าเป็นของ Prism รุ่น MS 700K ค่ะ ก็ติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งนี้เลย ตรงนี้เราออกแบบแผงขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะติดตั้งลำโพง 2 คู่ ออกแบบเป็นตู้ลำโพง แล้วก็ติดตั้งแบบเปิดหน้าลำโพงด้วย เพื่อที่ว่าเวลาเสียงถ่ายทอดมาเนี่ยจะไม่มีการบดบัง แล้วก็ถ่ายทอดเสียงออกมาได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของตัวเสียงแหลมเองเราก็ติดตั้งไว้ที่บริเวณแผงประตูทางด้านบนตำแหน่งนี้ค่ะ ในส่วนของเสียงแหลมนะคะ ทั้ง 2 ดอกดอกหนึ่งเนี่ยเราจะติดตั้งไว้ที่บริเวณแผงประตูทางด้านบนตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็อีกดอกหนึ่งเนี่ยเราก็จะติดตั้งไว้ที่บริเวณแดชบอร์ดด้านบน หรือว่าเป็นตำแหน่งเดิมที่รถเขาให้มาอยู่แล้วสำหรับการติดตั้งลำโพงนะคะ ทั้งสองข้างก็จะเหมือนกันเลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของแอมป์ตัวที่2เนี่ยเราจะใช้เป็นของ Prism รุ่น SQ 1.1200 ค่ะ ตัวนี้ให้กำลังขับถึง 1,200 วัตต์เลยนะคะ ใช้สำหรับขยายซับทั้ง 2 ดอกติดตั้งไว้ที่บริเวณด้านหลังผู้นั่งค่ะ ตรงนี้ที่เห็นกันเราออกแบบเป็นแผงซับขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็หุ้มพรมเพื่อให้ดูสีสันใกล้เคียงกับตัวรถเดิม แล้วก็ให้ดูงานเรียบร้อยด้วยค่ะ ซับที่เลือกใช้นะคะ เป็นของ Black Air รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเป็นซับขนาด 10 นิ้วที่มีขนาดบางค่ะ เราสามารถติดตั้งไว้ที่ด้านหลังของผู้นั่งได้อย่างลงตัวเลย บริเวณรอบๆซับเองนะคะ เราก็ออกแบบให้ดูสวยงาม และเวลาใช้งานจริงเนี่ยเราสามารถปรับพนักด้านหลังโดยที่ไม่เบียดกับตัวหน้าซับได้ค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้เองคุณลูกค้ายังได้เพิ่มเติมในส่วนของแผ่นแดมด้วยค่ะทุกคนแดมตั้งแต่บริเวณใต้คอนโซลทางด้านหน้านะคะ บริเวณพื้นแล้วก็บริเวณด้านหลังด้วยนะคะ ที่เราติดตั้งตัวซับเอง บริเวณหลังคารวมถึงบานประตูทั้ง 2 บานด้วยค่ะ บริเวณบานประตูเนี่ยเราจะแดมถึง 2 ชั้นด้วยกันเลยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการกั้นห้องให้กับตัวลำโพงเองนะคะลำโพงเวลาถ่ายทอดเสียงออกมาก็จะไม่มีลมรั่วไหลไปทางอื่นค่ะ ก็เป็นการกั้นห้องแน่นๆปึกๆให้กับตัวลำโพงเลยค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยหากต้องการแดมทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แดมบานประตู 2 ชั้นด้วยก็จะใช้ทั้งหมด 14 แผ่นค่ะ เป็นของ Prism รุ่น PDA 11 ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งระบบชุดเครื่องเสียงสำหรับรถฮอตฮิตคันนี้ที่เตรียมมาฝากกันนะคะ กับรถ Toyota Hilux Champ ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง system ที่ตอบโจทย์ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นหน้าจอของ Alpine ใหญ่ขนาด 9 นิ้วตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานสำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะ แล้วก็รวมถึงระบบชุดเครื่องเสียงก็ติดตั้งเป็นระบบ Bi-Amp เลยนะคะ ถ่ายทอดเสียงได้ไพเราะ แล้วก็ฟังเพลงได้หลากหลายแนวด้วยนะคะสำหรับ Prism MS 700K นะคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ คันนี้ยังได้เพิ่มเติมในส่วนของแผ่นแดมด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เรา Rocket Sound ก็เปิดให้บริการทุกๆวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มอยู่ที่บริเวณปากซอยรัชดาภิเษก36 นะคะ ใครสนใจก็แวะเข้ามาทักทายเราได้ค่ะ หรือว่าจะสอบถามมาก่อนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ Facebook Rocket Sound Thailand Line @SI Rocket Sound หรือว่า YouTube Rocket Sound Channel หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ 027929999 ค่ะ ก็คลิปนี้ชอบยังไงอย่าลืมกด subscribe ให้พี่นิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆที่มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน